เจาะลึกความต้องการมันสำปะหลังในอนาคตของจีน เพื่อเพิ่มการตัดสินใจให้กับเกษตรไทยไปต่อหรือพอแค่นี้ โดยข้อมูลทั่วไปแหล่งเพาะปลูกมันสำปะหลังที่สำคัญของประเทศจีน จะอยู่ที่เขตปกครองตนเองกวางสีมณฑลยูนนานมณฑลกวางตุ้งมณฑลไหหลำมณฑลฟูเจียน และมณฑลเจียงสี โดยแหล่งเพาะปลูกมันสำปะหลังของเขตปกครองตนเองกวางสีเป็นแหล่งปลูกมันสำปะหลังที่มีพื้นที่เพาะปลูกและมีปริมาณการผลิตมันสำปะหลังมากที่สุดในจีน ซึ่งคิดเป็นสัดส่วนประมาณร้อยละเจ็ดสิบของปริมาณการผลิตทั้งหมดของจีน และสามารถสร้างรายได้ให้กับเกษตรกร รองมาจากผลไม้ผักและอ้อย โดยมีแหล่งสำคัญที่ปลูกมันสำปะหลังอยู่ที่เมืองอู่หมิง เฉินซี เหอผู่ หยงหนิง และปาหมาทั้งนี้ผลผลิตทั้งหมดของเขตปกครองตนเองกวางสี ส่วนใหญ่จะถูกจำหน่ายให้กับบริษัทแปรรูป แป้งมันสำปะหลัง โรงงานแอลกอฮอล์ และโรงงานอาหารสัตว์ แต่อย่างไรก็ตาม เนื่องจากพื้นที่เพาะปลูกมันสำปะหลังของจีนอยู่ที่ประมาณ สิบสี่จุดหก ล้านหมู่ หรือเท่ากับ หกจุดศูนย์แปด ล้านไร่ หรือ หนึ่ง ไร่เท่ากับ สองจุดสี่ หมู่ จึงทำให้ปริมาณการเพาะปลูกมันสำปะหลังของจีน ยังไม่เพียงพอต่อความต้องการในประเทศ ขณะที่ยังขาดแคลนมันสำปะหลังพันธุ์ดี และติดปัญหาเรื่องคุณภาพของดินที่ใช้ในการเพาะปลูกอีกด้วย ในส่วนของอัตราภาษีสำหรับการนำเข้าของผลิตภัณฑ์มันสำปะหลังหากเป็นมันสำปะหลังเส้นจะอยู่ที่กิโลกรัมละ ห้าเปอร์เซ็นต์ มันสำปะหลังอัดเม็ดจะอยู่ที่กิโลกรัมละ ห้าเปอร์เซ็นต์ กากมันสำปะหลังจะอยู่ที่กิโลกรัมละ ห้าเปอร์เซ็นต์ และแป้งมันสำปะหลังจะอยู่ที่กิโลกรัมละ สิบเปอร์เซ็นต์ สำหรับประเภทมันสำปะหลังจีนนั้นจะมีอยู่ด้วยกัน ห้า ประเภท ซึ่งได้แก่ หนึ่ง มันเส้น Tapioca chip หรือมันสำปะหลังอัดเม็ด Tapioca pellet โดยส่วนใหญ่จะใช้ในโรงงานผลิตแอลกอฮอล์และกรดซิตริก สอง กากมันสำปะหลังหรือ Tapioca residue เนื่องจากกากมันสำปะหลังนั้นอุดมไปด้วยคาร์โบไฮเดรตที่สามารถย่อยได้ง่าย รวมไปถึงแร่ธาตุและกรดอะมิโนจำนวนมาก และเป็นอาหารสัตว์ที่มีราคาถูกและใช้กันอย่างแพร่หลาย จึงมีความต้องการเป็นจำนวนมากอยู่ในจีน สาม แป้งมันสำปะหลังหรือ Native Starch ส่วนใหญ่จะใช้ในด้านอุตสาหกรรมการผลิตอาหารเป็นหลัก จึงทำให้ปริมาณความต้องการแป้งมันสำปะหลังในจีนจะเพิ่มสูงขึ้นอีกไปด้วย สี่ แป้งแปรรูปหรือ Modified Starch ปัจจุบันจีนมีความต้องการแป้งแปรรูปเพื่อบริโภคในปริมาณ สี่แสน ตันต่อปี โดยอุตสาหกรรมการผลิตบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปมีความต้องการสูงสุด ซึ่งอยู่ที่ประมาณ หนึ่งแสน ตันต่อปี และในช่วงหลายปีที่ผ่านมาราคาแป้งแปรรูปในจีนเพิ่มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง นอกจากนี้จีนยังนำเข้าแป้งแปรรูปเพื่อบริโภคจากต่างประเทศประมาณ ห้าแสน ตันต่อปีอีกด้วย ห้า สาคูหรือ Tapioca Pearls ในช่วงหลายปีที่ผ่านมาเนื่องจากร้านชานมและร้านอาหารไทยในจีนเพิ่มสูงขึ้นจึงต้องการสาคูมากขึ้น สถานการณ์การนำเข้าสินค้ามันสำปะหลังในตลาดจีนล่าสุด ปัจจุบันจีนนับเป็นประเทศผู้นำเข้ามันสำปะหลังอันดับหนึ่งของโลก โดยปริมาณการนำเข้ามันสำปะหลังของจีน คิดเป็นสัดส่วนร้อยละแปดสิบ ของปริมาณความต้องการมันสำปะหลังของจีนทั้งหมด โดยแหล่งนำเข้าอันดับหนึ่งของจีนก็คือไทย และรองลงมาอันดับสองก็คือเวียดนาม โดยอัตราการนำเข้ามันเส้นของจีน ตั้งแต่เดือนมกราคม ถึงเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด ปีที่แล้ว อันดับหนึ่งคือประเทศไทย ปริมาณการนำเข้าอยู่ที่ หนึ่งล้านเก้าแสนสี่หมื่นเก้าพันเจ็ด ตัน มูลค่าการนำเข้าอยู่ที่ สี่ร้อยแปดสิบเก้าล้านแปดแสนเจ็ดหมื่นห้าพันสองร้อยสามสิบเจ็ด เหรียญสหรัฐ อันดับสองได้แก่เวียดนาม ปริมาณการนำเข้าอยู่ที่ สามแสนเจ็ดหมื่น หกพันเจ็ดร้อยสี่สิบห้า ตัน มูลค่าการนำเข้า เก้าสิบหกล้านเจ็ดแสนห้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยหกสิบ เหรียญสหรัฐ อันดับสาม ลาว ปริมาณการนำเข้าอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหกร้อยเก้าสิบสอง ตัน มูลค่าการนำเข้า สองล้านหกแสนหกหมื่นสามพันห้าร้อยห้าสิบ เหรียญสหรัฐ อันดับสี่ กัมพูชา ปริมาณการนำเข้า สามพันสามร้อยสี่สิบห้า ตัน มูลค่าการนำเข้า แปดแสนแปดหมื่นห้าพันแปดร้อยสิบสาม เหรียญสหรัฐ อันดับห้า แทนซาเนีย ปริมาณการนำเข้า ยี่สิบห้า ตัน มูลค่าการนำเข้า เจ็ดพันสามร้อยเจ็ดสิบห้า เหรียญสหรัฐ และอันดับหก ไนจีเรีย ปริมาณการนำเข้า ยี่สิบสี่ ตัน มูลค่าการนำเข้า สี่พันแปดสิบเก้า เหรียญสหรัฐ ในส่วนของการนำเข้าแป้งมันสำปะหลังของจีนในปี สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด ที่ผ่านมา อันดับหนึ่งได้แก่ประเทศไทย ปริมาณการนำเข้าอยู่ที่ หนึ่งล้านหกแสนหนึ่งหมื่นหกพันสี่ร้อยห้าสิบเอ็ด ตัน มูลค่าการนำเข้าอยู่ที่ แปดร้อยห้าสิบสี่ล้านห้าแสนสองหมื่นสองพันเก้าร้อยยี่สิบสอง เหรียญสหรัฐ อันดับสองได้แก่เวียดนาม ปริมาณการนำเข้า หนึ่งล้านสามแสนสี่หมื่นเจ็ดพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด ตัน มูลค่าการนำเข้า หกร้อยหกสิบเก้าล้านสามแสนเก้าหมื่นหกพันสี่ร้อยสิบสี่ เหรียญสหรัฐ อันดับสาม ลาว ปริมาณการนำเข้า สามแสนห้าหมื่นแปดพันแปดร้อยสี่สิบเจ็ด ตัน มูลค่าการนำเข้า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปดล้านแปดแสนสี่หมื่นสี่พันห้าร้อยหนึ่ง เหรียญสหรัฐ อันดับสี่ กัมพูชา ปริมาณการนำเข้า สี่หมื่นสี่พันสามร้อยเจ็ดสิบสอง ตัน มูลค่าการนำเข้า ยี่สิบสองล้านเก้าแสนสี่หมื่นสามพันเก้าร้อยเจ็ดสิบหก เหรียญสหรัฐ อันดับห้า ประเทศอินโดนีเซีย ปริมาณการนำเข้า สี่หมื่นสี่พันสามร้อยเจ็ดสิบสอง ตัน มูลค่าการนำเข้า สามล้านแปดแสนหนึ่งหมื่นเก้าพันสี่ร้อยห้าสิบห้า เหรียญสหรัฐ อันดับหก ประเทศกานา ปริมาณการนำเข้า หก ตัน มูลค่าการนำเข้า ห้าพันห้าสิบห้า เหรียญสหรัฐ และในส่วนราคามันสำปะหลังในตลาดจีน เมื่อนำไปเปรียบเทียบกับเวียดนามคู่แข่งสินค้าสำคัญ โดยเฉพาะราคามันเส้น ประเทศไทยขายอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ ถึง หนึ่งร้อยแปดสิบสาม เหรียญสหรัฐต่อตัน ส่วนเวียดนามจะขายอยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบ ถึง หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า เหรียญสหรัฐต่อตัน และถึงแม้ว่าจีนจะสามารถเพาะปลูกมันสำปะหลังได้ แต่ปริมาณการผลิตนั้นไม่มาก อย่างไรก็ตามหลังจากตลาดจีนความต้องการมันสำปะหลังและผลิตภัณฑ์มากขึ้น ทำให้ชาวจีนหันมาให้ความสำคัญในการเพาะปลูกมันสำปะหลังมากขึ้นตามไปด้วย และหากเทคโนโลยีที่ใช้ในการเพาะปลูกบวกกับการผลิตได้ยกระดับขึ้นไปอีกขั้นในอนาคต ในขณะที่จีนมีความได้เปรียบในด้านต้นทุนการขนส่ง เพียงแค่ขนส่งสินค้าเพื่อจำหน่ายในตลาดของตนเอง ดังนั้นจะช่วยเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันในอนาคต และที่น่ากลัวไปกว่านั้นก็คือ คู่แข่งสำคัญของไทยนั่นก็คือเวียดนาม ซึ่งเวียดนามมีการพัฒนาประสิทธิภาพการผลิต ต้นทุนการผลิตต่ำ และเร่งการส่งออก จนมีส่วนแบ่งตลาดในจีนมากขึ้น ซึ่งจะเห็นได้จากสัดส่วนปริมาณนำเข้าแป้งมันสำปะหลังของจีนจากเวียดนาม ซึ่งเพิ่มขึ้นในช่วง สิบเอ็ด เดือนแรกของปี สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด และจากการสำรวจก็จะพบว่าแป้งสาคูของไทยนั้นยังคงครองส่วนแบ่งตลาดค่อนข้างสูงในจีน ซึ่งนี่อาจจะมีความได้เปรียบในด้านการแข่งขันในตลาดจีนในอนาคตในส่วนของแนวโน้มการใช้มันสำปะหลังในจีน มันสำปะหลังจะนำมาแปรรูปเป็นเส้นและแป้ง โดยนำมาใช้ประโยชน์อย่างกว้างขวางในอุตสาหกรรมต่างๆ อย่างเช่น อาหาร ยา กระดาษ สิ่งก่อสร้าง อาหารสัตว์ สิ่งทอ เคมีภัณฑ์ เชื้อเพลิง โดยผู้เชี่ยวชาญในวงการมีความเห็นว่าแนวทางการพัฒนาอุตสาหกรรมมันสำปะหลังยังคงเน้นยกระดับคุณภาพ ประสิทธิภาพ และเพิ่มความหลากหลายของการใช้ประโยชน์จากมันสำปะหลังให้มากขึ้น โดยมันสำปะหลังนั้นจะแบ่งเป็นมันสำปะหลังขมและมันสำปะหลังหวาน มันสำปะหลังหวานเป็นธัญญาหารที่ดีมีคุณสมบัติของการโภชนาการที่ดีในการรับประทานโดยขณะนี้มีการศึกษาวิจัยการเพาะปลูกมันสำปะหลังหวานที่มีคุณภาพสูงรวมทั้งยังศึกษาวิธีการเก็บสต็อกมันหวานสดตลอดทั้งปีเพื่อแก้ปัญหามันสำปะหลังหวานที่เก็บรักษาได้ไม่นานและเพื่อให้เกิดอุตสาหกรรมของหวานที่ทำจากมันสำปะหลังในอนาคตและจีนยังจะขยายผลผลิตเอทานอลเชื้อเพลิงชีวภาพและส่งเสริมให้การใช้น้ำมันเบนซินเอทานอลสำหรับรถยนต์ให้มากขึ้นในอนาคตคาดการณ์ว่าปริมาณการใช้เอทานอลเชื้อเพลิงชีวภาพนั้นจะมากถึงสิบล้านตันต่อปีหรือมากกว่าสิบล้านตันขณะนี้มันสำปะหลังจึงกลายเป็นพืชสำคัญชนิดหนึ่งในการผลิตเชื้อเพลิงชีวภาพและถูกกำหนดให้เป็นทางเลือกอันดับต้นๆในบรรดาวัตถุดิบผลิตเอทานอลนอกเหนือจากมันเทศและข้าวฟ่างถึงแม้ว่าจีนนั้นจะโดนผลกระทบจากนโยบายรักษาสิ่งแวดล้อมของจีนเองในเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยสิบ ซึ่งที่ผ่านมาภาครัฐของจีนได้มีการประชุมระหว่าง National People's Congress หรือ เอ็น พี ซี และ Chinese People's Political Consultative Conference หรือ ซี พี พี ซี ซี โดยเน้นนโยบายการรักษาสิ่งแวดล้อมในประเทศส่งผลให้จีนเข้มงวดในการขจัดปัญหามลพิษจากโรงงานอุตสาหกรรมโดยเฉพาะเคมีอุตสาหกรรม Chemical Industry ทุกชนิดนั้นจะต้องผ่านมาตรฐานต่างๆที่รัฐบาลกำหนดอย่างเช่นระบบการผลิตระบบบำบัดน้ำเสียจึงทำให้เจ้าหน้าที่ภาครัฐเข้ามาตรวจสอบกับบริษัทหลายแห่งและบางโรงงานที่ไม่ได้มาตรฐานต้องยกเลิกการผลิตและปิดโรงงานซึ่งนั่นอาจจะไม่ส่งผลทางตรงกับอุตสาหกรรมแอลกอฮอล์แต่จะส่งผลทางอ้อมที่ทำให้รัฐบาลมีความเข้มงวดในการขนส่งมันที่มีฝุ่นผงรวมทั้งเพิ่มความเข้มงวดในการตรวจสอบระบบบำบัดน้ำเสียดังนั้นมันสำปะหลังของไทยที่มีคุณภาพแอลกอฮอล์ที่ดีกว่ามันสำปะหลังจากประเทศเพื่อนบ้านแต่ติดตรงที่มีปัญหาสิ่งสกปรกและสิ่งปลอมปนอยู่ในขณะที่ประเทศเพื่อนบ้านเริ่มมีมาตรการกำจัดสิ่งสกปรกและทำความสะอาดที่ดีขึ้นรวมทั้งผู้นำเข้าได้เข้าไปลงทุนในประเทศเพื่อนบ้านอย่างที่เป็นข่าวมามากมายจึงทำให้การควบคุมคุณภาพทำได้ดีกว่ามันสำปะหลังของไทยทั้งนี้รัฐบาลจีนมีการบังคับใช้มาตรการลดปริมาณฝุ่นจากการนำเข้ามันสำปะหลังอย่างเท่าเทียมกันทุกประเทศแต่การกวดขันที่เข้มงวดมากน้อยเพียงใดอาจขึ้นกับปริมาณความต้องการในประเทศโดยที่ผ่านมาตลาดจีนไม่เข้มงวดในเรื่องของการนำเข้าเมื่อเทียบกับประเทศอื่นๆเนื่องจากมีความต้องการบริโภคภายในประเทศมากประเทศจีนจึงเป็นผู้ซื้อมันสำปะหลังรายใหญ่ของไทยรัฐบาลจีนนั้นก็มีนโยบายเพิ่มการใช้เอทานอลในน้ำมันเชื้อเพลิง อี สิบ เพื่อส่งเสริมมาตรการลดมลพิษและส่งผลต่อความต้องการใช้ที่เพิ่มขึ้นมากกว่า สิบ ล้านตันจากปัจจุบันที่มีความต้องการใช้เพียงแค่ สองจุดหก ล้านตันเท่านั้นและนอกจากนี้ตลาดจีนตะวันตกยังเป็นตลาดที่มีศักยภาพสูงโดยเฉพาะในด้านแป้งมันสำปะหลังเนื่องจากธุรกิจอาหารและเครื่องดื่มในพื้นที่มีการเติบโตอย่างรวดเร็วและต่อเนื่องประกอบกับแป้งมันสำปะหลังไทยมีคุณภาพสูงสามารถรับรองรสชาติอาหารสามารถเพิ่มมูลค่าให้แก่สินค้าได้อย่างไรก็ตามประเทศไทยนั้นควรปรับปรุงคุณภาพสินค้าโดยเฉพาะในด้านความสะอาดและกำจัดสิ่งปลอมปนและการลดปริมาณฝุ่นเพื่อให้สอดคล้องกับนโยบายด้านสิ่งแวดล้อมของจีนที่มีความเข้มงวดมากขึ้นในด้านผลิตภัณฑ์แปรรูปประเทศไทยก็ยังมีโอกาสในการขยายตลาดสาคูซึ่งมีส่วนแบ่งตลาดสูงอยู่ในจีนดังที่ได้กล่าวมาแล้วโดยเฉพาะจากกระแสความนิยมร้านชานมและร้านอาหารไทยที่เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องนอกจากนี้ยังมีโอกาสในการพัฒนาผลิตภัณฑ์แป้งแปรรูปเพื่อตอบสนองความต้องการของอุตสาหกรรมบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปในจีนที่มีความต้องการสูงถึง หนึ่งแสน ตันต่อปีเลยทีเดียวและยังรวมถึงการพัฒนาผลิตภัณฑ์มูลค่าเพิ่มอื่นๆเพื่อใช้ในอุตสาหกรรมอย่างเช่นอุตสาหกรรมอาหาร ยา กระดาษ สิ่งก่อสร้าง อาหารสัตว์ สิ่งทอ และเคมีภัณฑ์ ดังนั้นจากที่ได้กล่าวมาทั้งหมดนะครับ ก็จะมองเห็นภาพรวมของแนวโน้มราคามันสำปะหลังของไทยในอนาคตได้เลยนะครับว่า ยังเป็นสิ่งที่จีนนั้นต้องการอีกมากมาย ซึ่งถึงแม้จะสวนทางกับราคามันสำปะหลังในประเทศไทยขณะนี้ก็ตาม แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นสิ่งสำคัญที่สุดก็คือผลผลิตหรือออเดอร์ และคุณภาพของไทยนั้นยังเป็นข้อกังขาให้กับจีนอยู่ในขณะนี้ ถึงแม้จีนต้องการเยอะก็จริง แต่กลับไม่ได้ยอดตามที่จีนต้องการ จีนจึงเริ่มที่จะหันไปพึ่งพาประเทศที่สามารถปลูกมันสำปะหลังได้ และให้ผลผลิตคุณภาพดีและราคาถูกอย่างเช่น เวียดนาม ลาว กัมพูชา เพื่อที่จะป้อนเข้าไปในประเทศของตน และเมื่อเกิดเหตุการณ์ในลักษณะนี้ย่อมหนีไม่พ้นที่จะส่งผลกระทบถึงราคามันสำปะหลังในไทยดังที่อยู่ในปัจจุบัน และถึงแม้แนวโน้มทั้งราคาผลิตภัณฑ์มันสำปะหลังและรายได้เกษตรกรมันสำปะหลังของไทยน่าจะมีทิศทางที่ดีขึ้นในอนาคตก็ตาม แต่หากผลผลิตไม่เพียงพอ คุณภาพไม่เป็นไปตามมาตรฐาน ราคาไม่เป็นที่ต้องการตามที่จีนนั้นอยากได้ เกษตรกรไทยก็คงหนีไม่พ้นกับการที่ต้องจำใจขายมันสำปะหลังในราคาเดียวเทียบเท่ากับเมื่อ สิบ ปีก่อนอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ เพราะก็ต้องทำความเข้าใจไว้เสมอนะครับว่าอิ่มดีกว่าอด ซึ่งจีนเองก็กำลังทำอยู่ในขณะนี้ และเกษตรกรไร่มันไทยเองก็กำลังทำเช่นกัน ขายหนึ่งบาทขาดทุนดีกว่าไม่มีเงินหมุนไปใช้หนี้ครับคลิปนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับตองแปดผิดเป็นครูเรียนรู้ด้วยตัวเองคลิปนี้สวัสดีครับ